สวัสดีครับ นักสะสมอารมณ์ดีมีความรู้มาบอกกับสโลแกนที่ว่าถึงไม่ซื้อไม่ขายแต่ช่วยให้รู้ในสิ่งที่คุณอาจจะไม่เคยรู้เกี่ยวกับเหรียญและธนบัตร
ในคลิปนี้ผมก็จะไม่ความรู้อีกเช่นเคยนะครับ เพราะว่าก็มีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับ ผมก็สอบถามเข้ามาเยอะพอสมควรนะครับ ผมว่าเหรียญแปลกที่ตัวเองมีนั้น มีลักษณะแบบโน้นแบบนี้มีราคาหรือเปล่านะครับ ผมนักสะสมนิยมซื้อขายหรือว่าสะสมหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเหรียญแปลกนั้นบางคนบางท่านอาจจะเข้าใจผิดนะครับ ผมว่าเหรียญแปลกจริง ๆ ที่มีราคานั้นที่เป็นที่นิยมนั้น แบบไหนที่ขายได้จริงนะครับ ผมที่สามารถขายได้นะครับ ผมและแปลกแบบไหนที่ไม่สามารถขายได้นะครับ ผม ก็ในคลิปนี้ก็เลยจะมา บอกแบบง่ายๆเลยนะครับ ผมถ้าทุกท่านยังไม่ชำนาญนะครับ ผม วิธีหาเหรียญแปลก หรือว่าได้พบเจอก็จะรู้ได้ว่าเป็นเหรียญแปลกแน่นอนนะครับ สามารถขายได้กับนักสะสม ที่ประกาศรับซื้อหรือว่าชื่นชอบเหรียญที่มีลักษณะแปลกนะครับ ผม ก็ดูง่ายๆนะครับ ผมก็ยกตัวอย่างเหรียญมา 4-5 เหรียญนะครับ ผมที่วางอยู่ตรงหน้าท่านผู้ชมนะครับ แม้ว่าจะเป็นเหรียญรุ่นไหน ชนิดราคากี่บาทนะครับ ผม ก็ง่ายนะครับ ผมวิธีดูเหรียญแปลกแบบง่ายๆชัวร์ๆนะครับ ผม ก็ถ้าท่านมีเหรียญรุ่นไหนอยู่นะครับ ผม ชนิดราคากี่บาทอยู่นะครับ ท่านก็พยายามนะครับ ผมหาเหรียญรุ่นเดียวกัน ชนิดราคาเท่ากันนะครับ ผม มาเปรียบเทียบเลยนะครับ ถ้าดูแล้วนะครับ ผมมีความหนากว่า บางกว่า เล็กกว่า หรือว่าใหญ่กว่านะครับ ผม ในรุ่นเดียวกันนะครับ ผมนั่นแหละครับ เหรียญแปลก แบบชนิดแบบชัวร์ๆนะครับ ผม ก็สามารถขายได้กับนักสะสมที่ ประกาศรับซื้อหรือว่าชื่นชอบเหรียญแปลกๆนะครับ ผมเหรียญแปลกก็มีอยู่หลายลักษณะนะครับ ผมแต่ลักษณะที่ผมได้ให้ความรู้ไปก็คือ แปลกแบบดูง่ายแล้วก็ชัวร์ๆนะครับ ผมในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ให้ทุกท่านลองสังเกตดูนะครับ ถ้าอยากจะหาเหรียญแปลกแบบชัวร์ๆนะครับ ผม ตามที่ผมได้ให้ความรู้ไปนะครับ